เมย์ พิชญ์นาฏโพสต์ภาพ Happy Birthday อั้มพัชราภาแต่คนหลุดโฟกัสช็อตนี้ลุ้นเบบีมาแล้ว เรียกว่าเป็นงานปาร์ตี้รวมดาวเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับวันคล้ายวันเกิดของซุปตาสาวอั้มพัชราภาที่ในปีนี้เพื่อนๆดาราคนดังคนสนิทไปร่วมงานพร้อม Happy Birthday สาวอั้มกันเพียบเลยล่ะค่ะหนึ่งในนั้นก็คือน้องสาวคนสนิทอย่างเมย์ พิชญ์นาฏที่มาร่วมงานด้วย ก่อนแชร์โมเมนต์ภายในงานให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกัน ก่อนที่ล่าสุดจะมีประเด็นหลายคนนั้นหลุดโฟกัสจากภาพที่เมย์ พิชญ์นาฏนั้นได้โพสต์ใน IG เพื่อ Happy Birthday อั้มพัชราภาเนื่องจากภาพเซตนี้นั้นมีรูปคู่ที่อั้มนั้นจับท้องของเมย์ตอนถ่ายรูปด้วยขณะเดียวกันนั้นก็มีชาวเน็ตสังเกตว่าสาวเมย์นั้นดูมีน้ำมีนวลดูเปล่งปลั่งออร่าจนอดสงสัยไม่ว่าเจ้าตัวท้องแล้วกำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่หรือเปล่า งานนี้แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบอาทิคุณแม่ท้องแล้วใช่ไหมคะโง่เฮงสุดๆรอหลานอยู่นะคะเหมือนมีเบบีเลยค่ะน้องเมย์ Happy Birthday พี่อั้มด้วยนะคะ คุณเมย์มีน้องแล้วใช่ไหมคะเหมือนมีเบบีเลยส่วนจะมีข่าวดีจริงหรือไม่นั้นก็คงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวต่อไปค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ